สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีค่ะคุณครูแหลม
ๆวันนี้วันอังคารที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2555 นะครับ คุณครูมีนิทาน ให้ความรู้เรื่องหนึ่งแล้วก็นิทานอีกเรื่องหนึ่ง วันนี้เล่านิทานให้ฟังนะครับ
พ่อของวันนั้นด้วย
วันแรก นิทานเรื่องแรก เรื่อง เด็กฉลาด นะครับ มีเด็กฉลาดคนหนึ่งฉลาดมากๆเรียนหนังสือเก่งมาก วันหนึ่ง เขาจะต้องข้ามเรือเพื่อจะไปเรียนหนังสือ ในตัวเมือง นะครับแต่ในขณะที่ข้ามเรือนั้นเนี่ยท้องฟ้าก็เริ่ม มึนๆเทาๆนะครับ เด็กฉลาดคนนี้อ่านหนังสือตลอดเวลา นะครับเก่งมาก ในการอ่าน ขณะที่อยู่บนเรือ ลุงรับจ้างพายเรือก็อยู่กันสองคนลุงก็พายเรือลุงก็ยิ้มนะครับเพราะว่าเป็นลุงที่แก่แล้ว เด็กฉลาดก็ถามลุงขึ้นว่า ลุงครับ ลุงเคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ้างหรือเปล่า ลุงก็มองหน้า ไม่เคยหรอกพ่อหนุ่ม แม้น่าเสียดายนะครับลุงเพราะหนังสือประวัติศาสตร์เนี่ย มีเรื่องราว ที่เกี่ยวกับบรรพบุรุษของเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่มีเรื่องราวมากมายที่สอนให้เรารู้จัก ว่าเราเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง อย่างเรือของลุงเนี่ยมันมายังไงแม่น้ำที่เรากำลัง ข้ามอยู่นี่เป็นยังไงน่าเสียดายนะครับที่ลุงไม่อ่าน ก็อ่านหนังสือต่อไป นะลุงก็พายเรือไปเรื่อยๆก็ยิ้มไปเรื่อย ลุงครับ ภูมิศาสตร์ล่ะ หนังสือเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ล่ะ ลุงรู้เรื่องบ้างไหมลุงรู้จักบ้างหรือเปล่า ลุงไม่เคยอ่านนะครับ ลุงนี่ช่างแย่จริงๆเลยลุงรู้ไหมถ้าลุงรู้เรื่องเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ลุงจะได้รู้ว่า น้ำขึ้นน้ำลงเป็นยังไง แม่น้ำมายังไง และภูมิประเทศในแต่ละประเทศในแต่ละถิ่นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง แต่ละทวีปเป็นยังไง นี่คือเรื่องของภูมิศาสตร์ครับลุง น่าเสียดายมากที่ลุงวันๆทำแต่แจวเรือ ไม่สนใจอ่านหนังสือ เด็กฉลาดก็อ่านหนังสือต่อไป ระหว่างทางถึงกลางแม่น้ำแล้ว เด็กฉลาดก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ถาม ลุง แล้ว วิทยาศาสตร์ล่ะ วิทยาศาสตร์เนี่ย ต้องเคยอ่านบ้างล่ะต้องรู้บ้าง อ๋อพ่อหนุ่ม ลุงอ่ะ อ่านหนังสือไม่เป็นหรอกเพราะลุงเป็นแค่คน แจวเรือ น่าเสียดายนะลุงเนี่ย ถึงมีชีวิตอยู่ กับเรือแบบนี้ไง วันๆก็แจวแต่เรือ ไม่รู้อะไรเลย วิทยาศาสตร์เนี่ยสอนให้เรารู้ถึงความก้าวหน้า ถ้าลุงมีความรู้ ลุงรู้จักอ่านหนังสือนะ หนังสือวิทยาศาสตร์ก็จะสอนให้ลุงรู้ว่าเรือ แจวของลุงเนี่ยนะ มันสามารถขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์มันสามารถมีอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมาย น่าเสียใจจริงๆเลยลุง ในขณะที่ลุงกำลังพายเรือนั้นฝนฟ้าคะนองก็ หึมๆมาเลยคลื่นลนแปรปรวนเลยครับแล้วก็ เรือเริ่มโยกโค้งไปโค้งมา เด็กฉลาดก็ตกใจนะกอดหนังสือไว้แน่นเลยแล้วก็รับหนังสือไป แล้วลุงก็ถามขึ้นว่า นี่พ่อหนุ่ม ว่าแต่ว่าพ่อหนุ่มอ่ะว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า เด็กฉลาดคนนี้ก็บอกว่า คือผมว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวสักพักนึงนะเจ้าจะรู้ ว่าถ้าเจ้าว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย มันมีคุณค่ามากมายแค่ไหนนะ เจ้ามีความรู้ทุกอย่าง เรียนรู้ทุกเรื่องเลย <laughs> แต่น่าขำที่เจ้าว่ายน้ำไม่เป็นพูดจบ ฝนก็ตกหนักมากพายุโค้งไปโค้งมาเรือก็ล่มปุ๊บ ลุง พายเรือแจวว่ายน้ำเป็นแล้วก็แข็งแรงมาก ส่วนเด็กที่ฉลาด ปราดเปรื่องเรียนหนังสือเก่งทำทุกอย่างเก่งมาก แต่ว่ายน้ำไม่เป็น ก็จมน้ำตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด เพราะว่าอะไรครับเพราะอวดรู้อวดเก่ง บอกตัวเองว่ารู้ไปทุกอย่าง นะแต่สิ่งหนึ่งที่มันควรจะรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญกับชีวิต ก็กลับไม่รู้ เช่นการกินข้าวให้หมด การนั่งทำงานศิลปะของเราอย่างเต็มที่อย่างเงี้ย ทำไม่ได้ แต่ก็มีเด็กๆเพื่อนๆเราหลายคนในห้องนี้อวดรู้อวดเก่งอวดรวยคุยโม้นู่นนี่แต่งานไม่ได้เรื่อง และสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับก็โดนคุณครูดุ ครูก็ตำหนิ พอไม่ได้เรื่องมากๆครูก็ให้ทำงาน2ชิ้น พอทำงานชิ้นที่2ทำไงครับ น้ำตาไหลร้องไห้ เจ็บในขันนั่นไงลูก
แกบอก
ในขันมันมีถังขยะอยู่ หนูต้องฉลาดสิ เห็นไหม เขาทิ้งขยะกันตรงไหนเห็นหรือเปล่า อยู่บนโต๊ะมองสิ พี่จังๆก็มี แล้วจะลุกเดินทำไมล่ะครับ เนี่ย เย็บจะจมน้ำตายไหม จมน้ำตายใช่ไหม เพราะไม่สนใจฟัง นิทานที่ครูแหลมเล่า
แต่ผมไม่จมน้ำตายเพราะผมเรียนว่ายน้ำ
เรื่องที่สอง นิทานเรื่องที่สอง เรื่อง หัวผักกาดยักษ์ เด็กๆบอก โอ้ยหนูเคยฟังแล้ว
หนูเคยฟัง
หัวผักกาดยักษ์ เด็กๆบอก โอ้ยหนูเคยฟังแล้ว หนูเคยรู้แล้ว รับรองไม่เคยฟัง เพราะมันคนละเรื่อง
เอ้า ไม่เคยฟังอ่ะ ไม่เคยฟังเบาๆหน่อย โอ้ย
ในเมืองหนึ่ง นะครับ แคว้นแห่งหนึ่ง มีพระราชาผู้ใจดี แล้วก็มีชาวเมือง ที่อยู่กันแสนสุขสบาย แล้วก็มีพี่น้องคู่หนึ่ง นะครับ น้องเป็นชาวนายากจนยากจน ส่วนตัวพี่เนี่ย เป็นเจ้าของ โรงแรมโรงเตี๊ยมที่พัก ก็จะมีเงินทองมากมาย น้องก็จนมาก แต่น้องเนี่ยขยัน ทำไร่ทำนาปลูกผัก ปลูกข้าวใช่ไหมครับ เขาก็ปลูก ผักหัวผักกาดเขาเนี่ย นะครับ ตามปกติ แต่ในไร่เขามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เขาก็เฝ้าดูเจ้าหัวผักกาดเนี่ยจากเล็กๆ พอวันรุ่งขึ้นก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นพอผ่านไปหลายเดือนถึงเวลาเก็บเกี่ยว หัวผักกาดอันอื่นๆก็ขนาดเท่าปกติ แต่เจ้าหัวผักกาดยักษ์อันนี้ใหญ่ยักษ์มาก เอามือโอบไม่ไหวเลย สองคนโอบไม่ได้ต้องช่วยกันหลายๆคน ชาวนาก็งง เอ๊ะ หัวผักกาดยักษ์เนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้ เอาไปขายใครก็คงไม่ได้หรอกมั้ง ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ก็ไปเชิญ ชวนเพื่อนๆนะ ชาวบ้านมาดู เพื่อนๆว่า โอ้ นี่มันไม่ใช่หัวผักกาดธรรมดานะเนี่ย มันเป็นเจ้าชายแห่งหัวผักกาด อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห เจ้าชายแห่งหัวผักกาดเจ้าชายแห่งหัวผักกาด ทุกคนก็พูดกันปุ๊บเอายังไงดีล่ะเนี่ย ชาวบ้านก็บอก ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญขนาดนี้นะเป็นเรื่องพิเศษที่เราไม่เคยเจอไม่เคยพบเห็นมาก่อน เราเอาหัวผักกาดเนี่ยไปถวายพระราชาดีไหมล่ะ ชาวนาเออใช่ใช่จริงด้วย พระราชาต้องดีพระทัยเป็นแน่แท้หัวผักกาดใหญ่อันนี้มันสุดยอดจริงๆเลย ท่านจะต้อง ตกใจแล้วโอ้โห เสร็จแล้วก็ยกไปที่วังชาวเมืองก็มาแห่แหนดูอะไรอะอะไร โอ้นั่นมันหัวผักกาดยักษ์ไม่ใช่หัวผักกาดยักษ์ธรรมดานะนี่มันคือเจ้าชายหัวผักกาดใหญ่โอ้ทุกคนก็เดินแห่ล้อมไปดูผักกาดก็ไปถึงวังพระราชาก็ถวายหัวผักกาดกับพระราชา พระราชาก็ตกใจ โอ้ โอ้พระเจ้าทรงช่วย นี่มันหัวผักกาดอะไรเนี่ยใหญ่จริงๆเลย ถ้าเอาไปทำต้มกินชาวเมืองทั้งเมือง กิน7 วันก็ยังไม่หมดนะเนี่ยโหทุกคนก็ดีใจมาก เจ้านี่ช่างเป็นชาวนาที่มีความสามารถจริงๆเอาละเอาละ เราจะปูนบำเหน็จให้เจ้าเราจะมีรางวัลให้เจ้า ก็เอาที่นาให้ เอาม้าวัวควายนะครับ โอ้พระราชาให้ของกับน้องชายผู้ยากจนจนเป็นชาวนาผู้ร่ำรวยเลยเพราะว่าพระราชาเนี่ยถูกใจมาก เรื่องนี้ก็ได้ยินไปถึงพี่ชาย เศรษฐีของเขาที่เป็นเจ้าของเศรษฐีก็อิจฉาน้องมากใช่ไหมครับ เฮ้ย มันกะอีกแค่หัวผักกาดยักษ์หัวเดียวเท่านั้นเอง พระราชาถึงพระราชทานรางวัลให้มันเยอะขนาดนี้เหรอ ไม่ได้การละ ข้าจะต้องหาอะไรที่มันพิเศษ และมันดีกว่าไอ้เจ้าหัวผักกาดให้ได้ เจ้าพี่ชาย เศรษฐีก็ไปหานะก็ไปเจอ ม้า ที่สวยงามสง่างามมาก ตัวหนึ่งสวยมากเลย นี่เป็นม้าที่สวยงามที่สุด ในแคว้นเนี่ยหาไปเถอะไม่เคยมีแต่เรากลับได้มาครอบครองเอาละเราจะไปถวายพระราชา เพราะพระราชาจะต้องปูนบำเหน็จ แล้วให้ข้าวของเรามากกว่าไอ้เจ้าน้องชายชาวนาผู้ต่ำต้อยของเรา ที่ชักมันจะมาร่ำรวยกว่าข้าได้ยังไงคิดแบบนั้นหัวเราะใช่ไหมครับก็จูงม้าที่สง่างามไปเดินระหว่างทางเข้าวัง ชาวบ้านชาวช่องดู โอ้โห สง่างามจริงๆเลย ม้าอะไรนี่สวยขนาดนี้ พี่ชายเศรษฐีบอกนี่มันไม่ใช่ม้าธรรมดานะ มันเป็นม้าแห่งราชา โอ้โห ม้าแห่งราชาเลยเหรอ สุดยอดจริงๆเลยชาวนาชาวบ้านชาวเมืองก็ แห่แหนกันเดินตามเข้าไปถวายพระราชาพระราชาพอเห็นม้าก็ ตั้งแต่ข้าเกิดมานะข้าไม่เคยเห็นม้าที่ไหนเนี่ย มันสวยงามขนาดนี้เลย ดีมากดีมาก ข้าจะให้รางวัลเจ้านะ เจ้าอุตส่าห์เอาม้าที่สวยงามที่สุดมาให้ข้า ทหาร ไปช่วยยกหัวผักกาดยักษ์ มอบให้เจ้า พี่ชาย เศรษฐีนี้ทีเถอะเจ้าจะต้องภูมิใจเพราะหัวผักกาดยักษ์เนี่ยเกิดมาข้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ชาย พี่เศรษฐีก็ หัวผักกาดยักษ์ <laughs> ข้าจะเอามันมาทำไมเนี่ยกลับไปบ้านโดนเมียด่าหมูไปเลย จบ อะไรครับ อะไรไทยหัวเราะอะไร
อาจจะเชีย
<laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลภมาก ลาภหายนั่นเองใช่ไหมครับอวดดีอวดเด่นอยากได้เหมือนที่น้องอยากได้ ใช่ไหม
เจ้าหัวมันขาด
ก็ได้มากกว่านี่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะได้มากกว่าน้องแต่ได้หัวผักกาดยักษ์ไปไง
ไม่ได้ แล้วถ้าหักออกมาก็ได้ใช่เลย
นิทานเรื่องนี้นะก็สอนให้เด็กๆรู้ว่า โลภมากลาภหายไม่พอก็ยังรู้ว่าเราอย่าไปอิจฉาเขาเนาะ อย่าไปอิจฉาเพื่อน
ก็แบ่งๆกันใช้เล่น
เราก็ทำในส่วนที่เราทำเราตั้งใจในส่วนที่เราทำ นะครับเรามีเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้น เราไปนั่นนี่เราก็ทำเท่านั้นเท่านี้นะครับไม่ต้องไปอิจฉาเพื่อน นะครับ เราภูมิใจในตัวของเรา คุณครูให้ไทยเป็นอาร์ตเอาไหม ให้อาร์ตเป็นไทยไหมเปลี่ยนกันเอาไหมครับ ให้ไทยไปอยู่บ้านอาร์ตเอาไหมครับ ให้อาร์ตไปอยู่บ้านไทยเอาไหมครับ ไม่เอาเนาะเพราะว่าไทยอยากเป็นไทยนะครับอาร์ตก็อยากเป็นอาร์ตใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไทยอยากเป็นอาร์ตไม่ใช่อาร์ตอยากเป็นไทย
ต่างคนต่างอยากเป็นตัวของตัวเองนั้นเราก็ไม่อิจฉากันนะครับ จบแล้วสอง